Good girl. เหมือนลงไปแช่ในน้ำแข็งอะในถังน้ำแข็ง สวัสดีค่ะ พบกับ Tawinee คนดีคนเดิมนะคะ แล้วก็ Good Morning กับน้องฟลาย น้องฟลายคะ น้องฟลาย น้องหมาเลี้ยงแกะ ปลดประจำการแล้วนะจ๊ะ <laughs> และตอนนี้นะคะ อากาศก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่อาจทำนายได้ ว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ จะดีขึ้นหรือแย่ลง vlog ที่ 2สำหรับ Lake District นะคะ ก็ภาวนาค่ะ ฝนอากาศครึ้มได้แต่ฝนอย่าตก คนดีของพี่ น้องฟลายคนดี น้องฟลายคนดี
เรามาจอดรถที่ Ullswater และนี่ค่ะ เราก็จะเห็นบ้านอันนี้ มันไม่ใช่บ้าน มันคล้ายๆรีสอร์ทอะทุกคน แต่น้ำมันท่วมนิดนึงนะ ถ้าแบบว่า low tide เราก็จะเห็นสะพานนะคะ สะพานอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นเลย สะพานคล้ายๆท่าเรือ มันจะสวยมาก แล้วก็เป็นบ้านที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะนะคะ มีคนแบบว่าเอาไปทำปฏิทิน พอฝนไม่ตกนะคะ คนก็จะมาเดินป่าขึ้นเขากัน แล้วก็ปิกนิกกันริมแม่น้ำ คนก็ลงไปว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นนะคะ ประมาณ 4 หรือ 5 คน โอ้ ตาย ขนาดฉันถอดแจ็คเก็ตยังถอดไม่ได้เลย แล้วดูถ้าไปว่ายน้ำอ่ะ มันจะหนาวสักแค่ไหน เหมือนลงไปแช่ในน้ำแข็งอ่ะ ในถังน้ำแข็ง และทะเลสาบแห่งนี้นะคะ เราสามารถมาคายักหรือว่า paddle board ได้นะ แต่เราไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเรากลัวตกน้ำอ่ะ แล้วจะหนาว
เราก็ขับรถมาในบริเวณเมืองเคสิกอีกแล้วนะคะ ในบริเวณ The Went Water ที่เรามาเมื่อวาน เรากำลังจะไปสะพานอีกสะพานหนึ่งค่ะ ที่เลยสะพาน Archness ไป น่าจะประมาณ 3-5 กิโลเมตร พอผ่านสะพาน Archness ไปก็ตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะเจอวิวแบบนี้ เหมือนอยู่ในหนังคาวบอยยุค 2090 ปะ เป็นสะพานเก่าแบบนี้นะคะ จะพูดเก่าก็อะไรอยู่พูดวินเทจดีกว่า ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ถ่ายรูปออกมาคือสวยจึ้ง
คือเมื่อวานเราไปสะพาน Archness Bridge มาใช่ไหม แล้วเราก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตรงมาเรื่อยๆก็ประมาณบอกว่า 3 ถึง 4 กิโลอะไรเงี้ย เราก็จะเจอสะพานอันนี้อีกนะ สะพานหนึ่ง อยู่ตรงไหนวะ นี่ เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ด้านล่างนะคะว่าชื่อสะพานอะไร แต่ถ้าไม่มีชื่อเดี๋ยวก็จะบอกนะว่ามันอยู่ที่ตรง area ตรงไหน
ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสตาร์ทของการเดินขึ้นเขา มันมีหลายจุดสตาร์ทมากค่ะ ก็แล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราอยากไปเดินที่จุดไหน อยากเริ่มต้นที่จุดไหนก็ไปใกล้ๆจุดนั้นได้เลยจ้ะ
ตรงสะพานก็จะเป็นแบบนี้ แล้วคนเขาก็จะเดินขึ้นเขาไปนะคะ ดูสิ มันก็จะมี path ให้คนเดิน ริมแม่น้ำกับภูเขา สวยมาก feel คาวบอยอะ <laughs> เหมือนอยู่ในหนังคาวบอย ใครที่จะมีโอกาสมาเที่ยวอังกฤษนะคะ แนะนำเลยต้องมาค่ะ Lake District รับรองไม่ผิดหวัง วิวสวย อากาศก็ดีนะจ๊ะ มาตอนช่วง autumn อะฤดูใบไม้ร่วงอะจะดีมากเลย เพราะว่ามันจะมีหลากหลายสีอะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะจ๊ะ ใบไม้ก็แบบว่าเริ่มเปลี่ยนสี เริ่มจะร่วง แล้วก็เริ่มแห้งอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เป็นสีส้ม สีเหลือง แล้วก็มีสีแดง มันดีมากเลยนะคะ แล้วก็หญ้าก็ยังมีสีเขียวอยู่ คือช่วง autumn คือแนะนำโอ้ยน้องวัว This one for meat, right? Yeah, beef. น้องวัวเนื้อนะจ๊ะอุ้ยน่ารักมาก น้องขนยาว น้องเหมือนพุดเดิ้ลอะ ระหว่างทางเราก็จะเจอน้องวัวนี้นะคะ น้องวัวพันธุ์เบลจิตคาร์เวย์อย่างที่ตากล้องบอกถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะคะ น้องวัวตัวนี้ก็จะเป็นน้องวัวเนื้อนะสำหรับเนื้อ น่ารัก แต่เราอย่าจับเลยเนาะเราไม่รู้ว่าเขาจะดุร้ายหรือเปล่า แล้วก็ตรงนี้มีน้องกำลังกินนมแม่อยู่อ่ะ น้องกินนมแม่
เราก็กำลังขับรถไป Ambleside นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเขตปกครอง Lake District เราก็มีนัดกับคู่แต่งงานใหม่ ที่เราทำ
ที่
vlog งานแต่งงานของชาวอังกฤษก็มีนัดมาเดินป่ากันนะจ๊ะ สภาพอากาศก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ฝนตกโปรยปลายครึ้มๆทั้งวัน ไม่ต้องถามถึงแดดค่ะ ไม่ออกเลยถนนหนทางใน
ถนน
Lake District ก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ แล้วก็ดูสิอุโมงค์ต้นไม้คือสวยมาก ขับรถเล่นเพลินมากค่ะสำหรับใครที่ไม่มีรถยนต์เขาก็มีรถประจำทางนะคะ เข้าไปในตัวเมือง
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Rydal นะคะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยอีกค่ะ ก็ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่แล้วนะ <laughs> ออกเสียงผิดนิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรกำลังจะเดินขึ้นไปบนภูเขานะคะ ก็เดินเล่นเป็น trekking เล็กๆ ประมาณ 8 กิโลเมตร เล็กๆสำหรับเรา <laughs> ก็เป็นทางที่ไปไม่ยากนะคะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีแบบไม่ได้ต้องปีนป่ายหินหรือว่าผาอะไร ก็แค่เป็น walk สำหรับ 8 กิโลเมตร ก็จะชิลๆกับอากาศแบบนี้
ระหว่างทางจากจุดจอดรถไปถึงจุดสตาร์ทเราก็เจอน้องๆอัลปาก้านะคะน้อนๆน่ารักมากไม่โดนถุยน้ำลายใส่นะคะบริเวณนี้ก็เป็นโรงแรมเขามีฟาร์มด้วยนะคะ
จาก บริ ซึ่ง
ก็มีฟาร์มม้าแคระฟาร์มอัลปาก้า ฟาร์มไก่วัวหรือแกะ ก็ Lake District เขาเป็นเมืองฟาร์มปศุสัตว์อะเนาะผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวไร่ชาวนา และแล้วเราก็มาถึงจุดสตาร์ทของ trekking ภูเขา Rydal เป็นบ้านของวิลเลียม เวิร์สเวิร์ธหนึ่งในนักกวีที่มีชื่อเสียงชาวอังกฤษ ซึ่งเกิดและโตใน Lake District ที่ Ambleside นี่เอง วิลเลียม เวิร์สเวิร์ธผู้บุกเบิกที่ทำให้ Lake District มีชื่อเสียงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยระดับโลก
จน
ไอเดียของวิลเลียม
ใน
เวิร์สเวิร์ธคือการทำให้ Lake District ไม่ปรับเปลี่ยนอะไรมากมาย ตามยุคตามสมัย คงความสวยงามแบบดั้งเดิม เราก็จะเห็นได้เลยนะคะ ในสถานที่ท่องเที่ยวใน Lake District จะไม่มีป้ายโฆษณาใหญ่ ๆ ที่ทำให้บรรยากาศเสีย ไม่ทำชื่อสถานที่ท่องเที่ยวใหญ่ ๆ เพื่อให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปอะทุกอย่างคือธรรมชาติจัดสรร บรรยากาศของการ trekking ก็ประมาณนี้ค่ะ จากจุดสตาร์ทเดินมาประมาณ 20 นาทีวิวก็จะประมาณนี้เลย เขาทำกำแพงหินแบบนี้เพื่อแบ่งพื้นที่อาณาเขตนะคะ การที่นำหินมาแบ่งพื้นที่อาณาเขตแบบนี้มันจะอยู่ได้นานกว่าไม้นะจ๊ะ trekking แบบนี้ถือว่าง่ายนะคะ หลายๆ คนก็เอาน้องหมามาเดินเขาด้วย ง่ายแต่ก็เหนื่อยถือว่าเป็นการออกกำลังกาย ทางนี้เราเดินมาได้ประมาณน่าจะเกือบๆชั่วโมงนะคะ ประมาณ 45 นาที ก็หอบค่ะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวของจริงค่ะ ลมพัดแรงมากจนทำให้ไมโครโฟนของเราไม่สามารถได้ยินเสียงเรา เลยต้องพากย์เสียงไป โทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีการติดขัดอะไร หรือถ้าเพื่อนๆชอบให้เราพากย์เสียงใส่ในวิดีโอมากกว่าก็บอกมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้นะจ๊ะ นี่จ้า trekking ง่ายๆแน่นะวิ เราก็เริ่มเข้ามาใกล้จุดที่สูงที่สุดของภูเขาลูกนี้แล้วนะคะ แล้วสะพานอันนี้มัน unique มากเลยอะชอบเหมือนหนังคาวบอยยุค 80 แม้จะเป็นวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ แต่เราก็มองเห็นความสวยงามที่ต่างออกไป ความสวยงามของการผจญภัยต้องไม่ง่ายสิจ๊ะ ถึงจะเรียกได้ว่าการผจญภัยที่สวยงาม
Yeah, keep going.
และเราก็มาถึงจุดที่สูงที่สุดในภูเขาไรโด เรายังไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าไมโครโฟนเรามันทำงานไม่ได้ เพราะว่ามันมีแต่เสียงลม ลมแรงเกินไป สิ่งที่เราพยายามพูดในคลิปนี้ก็คือ การเดินขึ้นที่สูง ลมแรงแล้วมันก็หนาว แต่เราเหงื่อออกเลยรู้สึกร้อนนิดนึงอะเดินขึ้นเขาเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเลยนะคะ ลมแรงจนหมวกจะปลิวเลยค่ะ แล้วก็มีความปวดหูอะ สูงแค่ไหนก็มีน้องแกะขึ้นมาเล็มหญ้านะคะ มีหลายฝูงด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่เราให้ความเคารพกับนักท่องเที่ยวที่นี่มากคือไม่มีขยะสักชิ้นเลยค่ะ กระป๋องโค้กสักอันก็ไม่มี นักท่องเที่ยวที่มา trekking ใน Lake District คือเคารพกติกาดีมาก เพราะว่ากฎหมายเขาแรงไง แต่มันก็อยู่ที่จิตสำนึกด้วยอะวิวจากภูเขาไรโดก็ประมาณนี้เลยนะคะ สวยจึ้ง ครึ้มๆจะมีแสงออกมานิดนึงนะ ดูสิคะสีสันของฤดูใบไม้ร่วงดีอะนี่เป็น autumn แรกของเราในชีวิตนะคะ มันสวยมาก มันทำให้เรากลายเป็นว่าชอบฤดูใบไม้ร่วงขึ้นมา ชอบสีสัน เพราะว่ามันดูอบอุ่นอะถึงอากาศจะหนาวสักแค่ไหนแต่มันอุ่นใจอะรู้สึกใจฟูขึ้นมาเลยจ้า ลมแรงจนไมโครโฟนไม่สามารถจับเสียงเราได้นะคะ ทะเลสาบข้างหน้าเราชื่อ Rydal Water ข้างบนนี้ก็จะเห็นวิวทะเลสาบ 3 ทะเลสาบเช่นกัน และอีกอันนึงก็คือทะเลสาบกราสเมียกราสเมียก็จะเป็นคล้ายๆหมู่บ้านนะคะ น่ารักมาก แต่เราไม่มีเวลาไปนะ ไม่สามารถเก็บ Lake District ได้ทุกที่ใน holiday นี้นะจ๊ะ และเราก็มองเห็นทะเลสาบคอนนิสตันวอเตอร์ เรากำลังเดินลงจากภูเขาไรโดของเรานะคะ เราก็เจอทะเลสาบอันนี้จ้า ทะเลสาบเล็กๆ กลางหุบเขาไรโด เราลองเอามือลงไปแช่ในน้ำนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เสียดายอะเย็นมากอย่างกับเอามือไปแช่ในถังน้ำแข็ง มันแปลกสำหรับเรานะคะ เพราะเราไม่เคยคิดมาก่อนว่ากลางหุบเขานี้มันจะมีทะเลสาบซ่อนอยู่อะคล้ายๆ ทะเลทรายมีโอเอซิสอะไรอย่างงี้ปะ
เอามาก
และระหว่างทางเดินลงมาเราก็เข้าใกล้ทะเลสาบกราสเมียนะคะเห็นทะเลสาบอันนี้บนยอดเขาแล้ว
ค่ะ
แต่พอเข้าใกล้รู้สึกมันมีความ cute ๆอะกราสเมียนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทะเลสาบที่มีชื่อเสียงของ Lake District เราอยู่ในวงล้อม Lake District ทางตอนเหนือนะคะ และตากล้องกระซิบบอก Lake District ทางตอนใต้ก็สวยไม่แพ้กันตากล้องมาจากที่นั่นนะคะแต่ขออุบไว้ก่อนว่ามาจากเมืองอะไร และเราก็เจอน้ำตกน้อยๆ กลางหุบเขาดูดีน่ารักอ่ะคาวาอิมาก เสียงลมและเสียงน้ำตกไหลผ่านคือทำให้ชื่นใจมากค่ะ ธรรมชาติบำบัดที่แท้ true trick เล็กๆ ค่ะ ไม่ว่าเราจะ trekking ที่ไหนนะคะ walking boot สำคัญที่สุด ป้องกันการข้อเท้าแพลงและการบาดเจ็บของข้อเท้า walking boot นะคะสำคัญมากกับการเดินป่าและขึ้นเขา ระหว่างทางลงเราก็เห็นบ่อน้ำน้อยๆ อันนี้นะคะ เป็นจุดนั่งพักแล้วก็น่าปิกนิกมากเลย และทาวินีคนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกับภูเขาไรโด ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆ enjoy กับ vlog นี้และทุกๆ vlog ของเราโปรดติดตามชม vlog ต่อไปเร็วๆนี้ค่ะ ขอขอบคุณ subscriber ของเรานะคะ ที่เอ็นดูช่องเล็กๆของเรา
ช่วย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาวินีคนนี้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ see ya.